อิงฟ้า เสร็จจากตรงนี้แล้วอ่ะอย่าลืมไปเอากางเกงในของลูกชายฉันมาซักให้ด้วยล่ะ
แม่คะกางเกงในของพี่ตั้งหนูก็ต้องใช้มือซักสิคะจะได้ถนอมถนอมหน่อย
จ้า
เงินเดือนออกทีไรต้องแบ่งให้เมียใช้ทุกทีเลยเฮ้ย อิงฟ้า เดือนนี้เอาไปหกพันพอที่เหลือผมจะเก็บไว้ใช้เอง
พี่ตั้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านพี่ให้ฉันแค่หกพันเองเหรอ
วันๆอยู่แต่บ้านเงินทองไม่เคยช่วยหาสักบาทเกาะผมกินไปวันๆยังจะหน้าด้านบอกว่าไม่พออีกเหรอ
พี่บอกว่าฉันหน้าด้านเกาะพี่กินงั้นเหรอ
ก็เออนะสิหรือว่าคุณจะปฏิเสธ ทุกวันนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเลี้ยงคุณไว้เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย
หุบปากเน่าๆของแกเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ตั้งไอ้ปากหมา ถ้าแกไม่หยุดนะแม่จะตบแกเข้าฝังกำแพงเดี๋ยวนี้เลย
แม่ หรือว่าผมพูดไม่ถูกถ้าไม่ใช่ว่าผมเลี้ยงเขาเนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนใช้
งั้นแม่จะคิดค่าใช้จ่ายที่อิงฟ้าทำงานในแต่ละวันให้แกฟัง เสื้อเนี่ยสิบบาทกางเกงเนี่ยสิบบาทส่วนกางเกงในของแกนี่อีกสิบบาทรองเท้าถุงเท้าของแกยี่สิบบาทกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจานอีกยี่สิบบาทอาหารเช้าของแกฉันคิดให้แกถูกๆแค่สิบห้าบาทอาหารเย็นข้าวไข่เจียวสิบห้าบาท นี่ผักนี่ยี่สิบเนื้อหมูหกสิบกระดูกหกสิบกะปิน้ำปลาน้ำมันต่างๆเครื่องปรุงเครื่องใช้ห้าสิบบาท ค่าแรงเขาอีกสามร้อยบาท คืนนี้แกจะนอนกับเขาไหม
ก็ ก็นอนสิครับ
คืนละพันห้าร้อยบาทรวมทั้งหมดเป็นสองพันสองร้อยบาท จ่ายเงิน
แม่ อิงฟ้าเป็นภรรยาของผมนะ
ภรรยาแล้วไง ถ้าแกเอาไปจ้างคนข้างนอกแกก็ต้องจ่ายเงินเพอเผลอแกจ่ายเงินมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แกเอาเงินให้อิงฟ้าเดี๋ยวนี้เลย
นี่แม่แม่จะคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ทำไมล่ะ
คิดเล็กคิดน้อยงั้นเหรอ ลูกสะใภ้ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปไม่ต้องไปใช้เงินของมันแม้แต่บาทเดียว ส่วนแกไอ้ตังไอ้ลูกไม่รักดี ตั้งแต่วันนี้ไปแกไม่ต้องใส่เสื้อที่เขาซักแกไม่ต้องกินอาหารที่เขาทำและแกไม่ต้องเอาเท้านุ่มๆของแกไปเหยียบพื้นที่เขาทำความสะอาด อ้อยังมีลูกของแกอีกสองคนใช่ไหม ตอนเช้าให้อิงฟ้าออกไปทำงานส่วนกลางวันแกอยู่เลี้ยงลูก พออิงฟ้ากลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่แกก็ออกไปหางานกลางคืนทำเองก็แล้วกัน หรือแกอยากให้เมียแกออกไปทำงานกลางคืน
แม่
ยังไม่จบ ถ้าอย่างนั้นวันเสาร์แกเลี้ยงลูกวันอาทิตย์อิงฟ้าเลี้ยงลูก หาใครหามันใช้ใครใช้มันหน้าที่ใครหน้าที่มันแบบเนี้ย ยุติธรรมดีปะ
โถแม่แม่แบ่งหน้าที่แบบไม่มีเหตุผล แล้วแบบนี้มันจะเรียกครอบครัวได้ยังไงเล่า
แหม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  ไอ้ตั้ง แกรู้จักคำว่าครอบครัวด้วยเหรอ ใช้เงินนิดใช้เงินหน่อยแกก็ว่ามาใช้ของฉันกินของฉันเกาะฉันกินไปวันๆน่าเบื่อน่ารำคาญ แต่แกหารู้ไหมทั้งทั้งที่เมียแกดูแลแกตั้งแต่ยังไม่ตื่นจนกระทั่งแกเข้านอน แกกล้าพูดอย่างนี้อีกเหรอฮะ
แม่
ทุกวันเนี้ยไม่ใช่ว่าเมียแกไม่ทำงาน เขาทำงานทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ แต่เขาทำงานแบบไม่มีเงินเดือนต่างหาก ส่วนแก แกมีความสุขบนความเหนื่อยความยากความลำบากของเมียแกทุกวัน แกยังไม่สำนึกบุญคุณแกยังไม่คิดจะตอบแทนเขาอีกเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
ฮะ
ใช่แม่พูดถูกเอามาให้ฉันทั้งหมดเลยนะ นี่
ไอ้ตั้ง
แม่ พอได้แล้ว ผมขอโทษ ผมสำนึกผิดแล้วครับ อิงฟ้าต่อไปนี้พี่จะไม่ด่าพี่จะไม่ว่าอิงฟ้าอีกแล้วนะพี่ขอโทษนะ ดีกันนะนะ ถ้างั้น คืนนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้างั้นพี่ไปอาบน้ำรอนะจ๊ะ
เออ แบบนี้ก็ได้เหรอ
แม่คะหนูต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เข้าใจหนู
ไม่เป็นไรหนูเป็นลูกสะใภ้ที่ดีนี่นาแต่ถ้าวันไหนมันรังแกหนูอีกบอกแม่นะแม่จะตบหน้าฝังเข้าแตงไปเลย ค่ะ อุ้ย ล้างผักก่อนเดี๋ยวมื้อเย็นไม่ทันกินพอดีแหละ <laughs> หลานอะไม่ต้องแล้วนะพอ